ถึงแม้ภาพรวมสถานการณ์น้ำจะมีแนวโน้มลดลง แต่ว่าก็ยังมีบางพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังอยู่นะคะ อย่างที่เทศบาลตำบลสามง่าม จังหวัดพิจิตรค่ะ เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเติมสารจุลินทรีย์เข้าไปแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสีย หลังน้ำท่วมมายาวนานนะคะ ชาวบ้านตำบลบางเคียน ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์จึงต้องร้องขอความช่วยเหลือว่าขาดทั้งอาหาร ขาดทั้งน้ำดื่ม แล้วก็ห้องสุขาค่ะ ชาวบ้านหมู่ที่ สิบสาม และ สิบสี่ ตำบลบางเคียน อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ยังคงได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมที่เกิดขึ้น ยาวนานกว่า สอง เดือนนะคะ ระดับน้ำยังสูงกว่า หนึ่ง เมตร เส้นทางคมนาคมในหมู่บ้านและถนนหลักเข้าสู่อำเภอก็ถูกน้ำท่วมไม่สามารถที่จะใช้สัญจรได้ ในขณะที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็คงยังต้องใช้เรือเป็นพาหนะเข้าออกค่ะ ชาวบ้านบอกว่าคลองบางเคียนซึ่งเป็นคลองสาขาของแม่น้ำยมจากจังหวัดพิจิตรเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านล่าสุดแม่น้ำจะเริ่มคลี่คลายแล้วก็ลดลง แต่ว่าบริเวณบ้านเรือนประชาชนเนี่ยก็ยังคงมีน้ำท่วมขังสูงกว่า หนึ่ง เมตรอยู่ค่ะ ซึ่งตลอด สอง เดือนที่ผ่านมา ชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านนี้ได้รับถุงยังชีพเพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้นค่ะ
น้ำลงนิดเดียวประมาณ เซนสองเซน ก็เดือดร้อนเป็นเดือนเดือนฝ่านะ กว่าจะแห้ง อีกเดือนฝ่านะ ก็อยากให้พวกท่าน ผมฝากพวกท่านด้วย มาช่วยชาวบ้านหมู่ที่สามที่สี่หน่อย ตอนนี้เขาก็ ลูกเด็กเล็กแดงก็ น้ำท่าไม่มีกิน พวกผมก็ไม่มีกิน จะไปร้องที่ไหนได้
ที่จังหวัดพิจิตรเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันเทศบาลตำบลสามง่ามอำเภอสามง่ามนำรถบรรทุกสารจุลินทรีย์เติมลงในน้ำที่เน่าเสียบริเวณชุมชนค่ะที่แม่น้ำยมนั้นล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนกว่า ยี่สิบ หลังรวมทั้งบริเวณโรงเรียนอนุบาลสามง่ามด้วยที่ใกล้จะเปิดภาคเรียนแล้วก็เพื่อที่จะลดกลิ่นแล้วก็แก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสีย นายมนัสธนกุลวิโรจน์นายกเทศมนตรีตำบลสามง่ามก็บอกว่าปัญหาน้ำเน่าเสียจากน้ำท่วมขังเป็นเวลานานก็ทำให้ทางเทศบาลตำบลสามง่ามนั้นนำจุลินทรีย์หรือว่า อี เอ็ม เติมลงไปในน้ำที่เน่าเสียเพื่อที่จะลดกลิ่นแล้วก็ปรับสภาพน้ำพร้อมทั้งเตรียมจุลินทรีย์ไว้กว่า สองพัน ลิตรค่ะเพื่อให้ประชาชนนำไปแก้ไขน้ำเน่าเสีย สำหรับแม่น้ำยมนะคะเริ่มลดระดับลงวันละ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรค่ะล่าสุดระดับน้ำที่อำเภอโพทะเลที่จุดวัดระดับน้ำที่อำเภอโพทะเลระดับน้ำก็อยู่ที่ เก้าเมตรสามเซนติเมตรก็ต่ำกว่าตลิ่ง สิบเจ็ด เซนติเมตรแต่ก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ในพื้นที่รุ่มต่ำอยู่นะคะ